ช่วง5กับเกือบจะ6 โมงเย็นนะคะ เพื่อนๆคะดูนะคะ คลื่นสูงมากคลื่นแรงมาก มาเดินออกกำลังกายช่วงเย็น ดูความงามของคลื่นมหาสมุทรแปซิฟิก วอริลาบีช อยู่ห่างจากซิดนีย์ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีโดยประมาณค่ะขับโดยการ ขับรถนะคะ ถ้ารถไฟก็ ยืดเวลาไปอีก รถไฟจอดหลายสถานีเนาะ หาดทรายสวยแบบนี้ค่ะคลื่นก็จะซัดทรายขึ้นมา กองโต เวลามาเดินชายหาดก็จะ ทรายจะเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงค่ำแล้วก็ช่วงกลางคืน คลื่นจะสูงมาก เสียงนี่บึ้ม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 เลยนะคะ คนที่นี่ช่วงเวลาเย็นอย่างนี้เขาจะไม่ลงเล่นน้ำ เป็นช่วงเวลาที่อันตรายเพราะคลื่นสูง ก็กำลังพัฒนา ชายหาดที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ อยู่ใกล้ว Wollongong ห่างจาก Wollongong ประมาณ 20 นาทีในการขับรถ เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้บ้านเดินออกมาประมาณ 5-6 นาที อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ หายใจโล่งจมูก กลางคืนก็นอนฟังเสียงคลื่น ดูคลื่นนะคะ สูงมากนะคะคลื่นสูงมาก ดูหาดทรายทรายที่เขาซัดขึ้นมา <laughs> คลื่นแรงมากค่ะคลื่นแรง แบบนี้เลย ก็ ถ่ายคลิปให้ดูสั้นๆนะคะ ดูช่วงค่ำของ คลื่นในทะเลมหาสมุทรแปซิฟิก วอริลาบีช คลื่นแรงแบบนี้ค่ะ